สวัสดีทุกคนนะครับผม อันนี้ก็ จะพาทุกคนมา เดินชมวิวบนดอยนะครับผม ช่วงนี้ก็ ฝนตก เมื่อคืนนะครับ ฝนตกก็บรรยากาศ ตอนเช้า ก็จะ ประมาณนี้นะครับ หมู่บ้านอยู่ข้างล่างเลยนะครับ หมู่บ้านข้างล่าง ตอนนี้ผมกำลังเดินขึ้นมาบนดอย เพื่อที่จะ ถ่ายวิวให้เพื่อนดูนะครับ ครับวันนี้ผมเดินขึ้นมา ถึงบนดอยแล้ว นี่ก็ เป็นบริเวณไร่ ของชาวบ้านนะครับ ก็ค่อนข้างจะแห้งแล้งนิดนึง เพราะว่าไฟเพิ่งไหม้ไปเนาะ ก็มาหน้าแล้งด้วย เดี๋ยวกำลังจะเดินไปที่ ที่ไร่ ของแม่นะ วันนี้อาจจะมี ฝนตกมาอีกนะครับ มีฝนตกมาอีก ปีไร่ตอนนี้ปีที่แล้วเขาก็ทำ ปลูกข้าวนะครับข้าวดอย ปีนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะทำอยู่หรือเปล่า ไม่ได้ขึ้นดอยนานนะครับ ขึ้นดอยก็ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกัน โอ้โหขนุน เยอะมากเลยอ่ะ เราต้องมา เก็บสักลูกหนึ่ง ให้เขาทำไร่ให้เขา ปลูกขนุน ขนุนด้วย อันนี้เจ้าของยังไม่มา เดี๋ยวถ้ากลับมาเดี๋ยวจะมาขอ ขนุนสักลูก ปลูกมะม่วงปลูกขนุนมะขาม ก็มะนาว ไว้บนดอยนั่นเลยครับ ครับ เดินมาจากข้างล่างนะครับ โอ้ย เหนื่อย ติ้งติ้ง นี่มาไก่ติ้งครับวันนี้ ไอ้ติ้ง หมาจอนนะครับหมาจอนเก็บมาเลี้ยง อยากไปบนดอยอยากไปเที่ยวป่านะ ขึ้นไปก่อนเลย ไอ้ติ้งรอด้วยไอ้ติ้ง ย่าโอ้ย โอ้ย ค่อนข้างเหนื่อย ก็วิว บนดอยช่วงนี้ก็ จะประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยว อีกนิดนึงก็จะเข้าหน้าฝนละ เดี๋ยวผมจะทำคลิป กันไปหาควาย อีกนะครับผม ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปไม่ค่อยได้ได้ลงเลย อันนี้นะครับผมเดินขึ้นมา จะ จะสุดละ ผมก็จะเดินไป เดินตามถนนเสร็จใช่ไหม ผมก็จะอ้อมลงไปฝั่งนู้น เดี๋ยวจะให้ดู วิวข้างล่างนะ ตอนนี้อยู่ที่ปลายดอย <coughs> เป็นไง ที่ขึ้นมาจากข้างล่าง วัดนะครับสีเขียวๆเป็นวัด หมู่บ้านอยู่ข้างล่าง เดินขึ้นมานี่ เพื่อที่จะลงไปฝั่งนู้น โอเค สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนครับเดี๋ยวคลิปจะยาวไป เดี๋ยว จะถ่ายอีกคลิปหนึ่งไปถึงฝั่งนู้นไล่แม่เนาะ นี่จะไปซ่อม กระต๊อบให้แม่ด้วย เดี๋ยวจะทำเป็นอีกอีกคลิปหนึ่ง อันนี้ก็ เดินไปถึง ตอนนั้นแล้วก็เดี๋ยวจะตัดในคลิปหนึ่ง โอ้โห บรรยากาศนะครับผม น่าจะไปหาแลนนะครับ แลนก็มีแล้วออกแล้วช่วงนี้ นี่ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ มานี่ครับทุกคน ไปเจอกันใหม่ ครับสวัสดีครับ